ไม่รู้ชน
อืม
ขอคืนได้ไหม
ไม่ชนเนาะ
ขอคืนได้ไหม
เล่นเบา
พอพี่ ตอนนั้นพี่แก้ถือนี่แล้วรถชนเลย
ๆหรอ
รถ
เล่นอะไรกัน
รถแล้วมาฉันต่อสะพานนะเสร็จแล้วแล้วฉันต่อสะพานเสร็จแล้วแล้ว รถนี้ก็ แล้วรถนี้ก็มาวิ่งแล้ว รถนี้วิ่งผ่านมาพอดีแล้วรถนี้ก็วิ่งผ่านมาพอดีแล้ว รถนี้ก็ วิ่งมาแล้วชนกันเลย
หูยน่ากลัว
เติมน้ำมันด้วย
เติมน้ำมันด้วย
เบาลูกเบาเบา
อืม
อย่าไปโน้มมันค่ะ
ทำแบบนี้ก็ได้นะ
มีใครเป็นอะไรไหม
ค่ะ
ไม่กล้าเป็น
ไม่ได้เป็นหรอ
ฟูฟูตกใจด้วย
ตกใจแล้วฉันจะตกใจไหมไม่หรอโอ้โห
พ่อขอคืนได้ไหมคะ ขอคืนได้ไหมคะรถน่ะ
ฉันเล่นอยู่ น้ำม้วนกลับขึ้นมาแล้ว
เบาค่ะลูก
แบบนี้ก็ได้
มันได้เหรอคะ
แบบนี้ก็ได้เหรอลูก
เพราะว่าไม่ได้นะ
อืมมันทำอะไรได้อีกคะ
ชื่นอย่าไปฝืนมันอย่างนั้นเลยค่ะลูก
มันเล่นได้ มันเล่นอันนี้ขึ้นมา
มันเป็นของใครนะลูก
ชื่น
อ๋อ
มันเป็นของชื่นตอนไหนคะ
ตอนเด็ก
อืม
ๆทำไม ตรงตรงนี้มันลงลงมาตรงนี้ได้นะ
อืมยังไงคะ
ลงมาเลย ทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้
น้ำเต้าหู้ไหมลูก